ฟาบิโอ กวาตาราโรเผยสิ่งที่ยังขาดหายไปในเครื่องยนต์ V4 ของ Yamaha หลังการทดสอบ MotoGP ที่บาเลนเซีย กวาตาราโรกล่าวว่า รถ V4 M1 รุ่นใหม่ของ Yamaha ขาดคุณสมบัติหลายอย่าง หลังจากการแข่งขันครั้งล่าสุด แต่หวังว่าการทดสอบแบบส่วนตัวที่บาเลนเซียจะช่วยผลักดันการพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง แชมป์โลกปี 2021 ได้รับโอกาสครั้งแรกในการทดสอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นปี 2026 ของ Yamaha นับตั้งแต่การทดสอบที่มิซาโน ซึ่งเขารู้สึกว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นั้น แย่กว่ารุ่นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ หลังจากขี่ครบ 46 รอบสนามเซอร์กิตริคาโด ทอโม ในวันอังคารที่ผ่านมา กวาตาราโรคว้าอันดับที่ 15 ตามหลังราอูเฟอร์นันเดส นักบิดแทร็กเฮาส์ในรถอาปิเลียอยู่ 0.554 วินาที นักบิดฝรั่งเศสกล่าวว่า M1 รุ่น V4 ยังคงขาดเสถียรภาพ ขณะเดียวกันความเร็วทางตรงก็ยังคงเป็นปัญหาเช่นกัน เนื่องจากยามาฮ่ายังคงรันเครื่องยนต์ในโหมดปลอดภัย โคตาราโรหวังว่าการทดสอบแบบส่วนตัวที่บาเลนเซียในวันพุธนี้ จะช่วยให้ยามาฮ่าแก้ไขปัญหาบางอย่างได้ ผมทำงานหนักมากกับการหา setting ของรถ แล้วเราจะรู้ว่ากำลังเครื่องยนต์เป็นปัญหาที่ค่อนข้างชัดเจน เราคาดหวังว่าการยึดเกาะจะดีขึ้น แต่สำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจำเป็นต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่วิศวกร เพื่อค้นหาวิธีการแก้ปัญหา นักบิดทดสอบอัลกุสโต เฟอร์นันเดส เปิดตัวเฟรมใหม่ในการแข่งขันวาเลนเซียกรังปรีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่กวาตาราโรกล่าวว่า เขาไม่ได้เห็นการอัปเกรดที่สำคัญใดๆในโรงงานของเขาเลยนับตั้งแต่การทดสอบที่มิซาโน พรุ่งนี้จะสำคัญมาก เรามีอะไรใหม่ๆ ให้ทดลอง อย่างเช่น ชุดแอโร่ ดังนั้นการรอดูผลว่าจะเป็นอย่างไร เราจำเป็นต้องให้แนวทางแก่วิศวกร ว่าควรพัฒนาสิ่งต่างๆ ไปอย่างไรต่อไป ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ เห็นได้ชัดว่าเรายังคงขาดการยึดเกาะด้านหน้าอยู่ แรงม้าเราน้อย และการยึดเกาะก็ต่างออกไปมากจากรถสูบเรียง เรายังคงขาดอะไรไปหลายอย่าง แต่พรุ่งนี้คงน่าสนใจที่จะให้ข้อมูลที่ชัดเจน แก่วิศวกร ก่อนการแข่งขันวาเลนเซีย GP ยามาฮ่าได้คอนเฟิร์มแผนการเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ V4 แทนเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง
ที่พวกเขาใช้มาเนิ่นนาน